ตายแล้ว ของตั๊บหมดก่อน ของตั๊บหมดก่อน ของเจ๋ง ตั๊บหมดก่อน ร้อนรนแล้ว ร้อนรนแล้ว โอ๊ย ทำไมเขา โอ๊ย เฮ้ย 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 อย่าให้น้องแย่งได้ลูก โอ้เฮ้ย โอ้เฮ้ย ใครดีใครได้เว้ย ตั๊บหมดเกลี้ยงค่ะ ตั๊บบอก โอ๊ย ร้อนรนแล้ว จะเข้าไปได้ไหม จะเข้าไปได้ไหม โอ๊ย พี่แม่งก็ไม่ให้เข้าเลย เฮ้ย หัวฉันค่ะ หัวเล็กกว่านะพี่เจ๋ง หนูหัวเล็กกว่า โอ๊ย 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 มาตีทำไม โอ๊ย ลูกเอ้ย ลูกทั้งสองเอ้ย กินแต่พอควรก็ได้มั้งลูก โอ้โห ร้อนรน ร้อนรน โอ๊ย ร้อนรนสุดๆ ลูกเอ้ย อดอยากมาจากไหนกันคะลูก แม่เลี้ยงลำบากเหรอคะลูก ฮะ ลูกเจ๋งกับลูกตั๊บ แม่เลี้ยงหนูมาลำบากใช่ไหมลูก โอ๊ย โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว ยาวอีก เหลือขอบหนึ่ง หาไม่เจอ โอ้ย โอ้ย แมวฉัน เจ๋งไม่แบ่งหนูเลย เจ๋งไม่แบ่งหนูเลย หนูกินไม่พอ หมดไหมลูก แม่หนูมองไม่เห็นขอบกันนะลูก หมดแล้วครับเอ้ย ไม่เหลือแล้วครับเอ้ย กินจานเข้าไว้ได้ก็จะกินแล้วใช่ไหมเนี่ย แทะจาน โอ้ย แทะจานจริงๆ โอ้ย ตายแล้ว แม่ไม่ต้องล้างจานแล้วมั้งเนี่ย ฮะลูก แม่ไม่ต้องล้างจานแล้วมั้งเนี่ย คุณเจ๋งครับ คุณเจ๋งของแม่ก็ไม่ต้องล้างจานใช่ไหมลูก หมดจนไม่เหลืออะไรแล้วตั๊บ เจ๋งกำลังเลียขอบนะคะ มหกรรมการกินของบ้านนี้นะคะ ลูกชายบ้านนี้กินจนเรียบร้อย เรียบร้อยหมายถึงเกลี้ยงเรียบร้อย หมดเกลี้ยงเรียบร้อยอยู่เลยเหรอ ใช่ไหมลูก อาหารเม็ดก็มีนะลูก จำเป็นต้องหิวโหยขนาดนี้กันไหม โอ้ยครับ สะอาดแสนยอมน้ำตาลครับ เฮ้ย ไม่อิ่ม ไม่อิ่ม กินอาหารเม็ดเพิ่ม ไป